ฮัลโหล สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Benz Gm Anime กับ Benz รีวิวอนิเมะเฮ้ย ไม่ใช่สิ Benz รีวิวโมเดล อี เอาละดูดิ ดูสภาพของที่เขามาส่งดิ สภาพ <laughs> ยับยุยี่ไปหมดแล้วเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาแกะดูของข้างในก่อน ว่ามันมีตรงไหนเสียหายมั่ง เดี๋ยวตัดไปตอนที่แกะเสร็จกันแล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็นี่คือสภาพตอนที่แกะออกมาจากกล่อง ดีนะยังมีพลาสติกห่ออยู่ พลาสติกไอ้เนี่ย กันกระแทกอะแต่ไม่รู้ว่ามันมีตรงไหนหักหรือเปล่า แต่น่าจะไม่มีนะ แต่ต้อง แกะดูอีกทีอะ เพราะฉะนั้นก็แกะเลยแล้วกัน โอเค แล้วก็แกะออกมาแล้วไม่มีอะไรเสียหาย ไม่มีตรงไหนหัก แต่ไอตัวนี้มันหนักอะดูดิ มันน่าจะมีอะไรที่ค้ำหมัดด้วยนะ หมัดมันใหญ่เกิน ดูมัน เวลาตั้งไว้นานๆมันน่าจะ อ่อนแน่เลย มันน่าจะมีอะไรมาค้ำด้วยนะ แสดงว่ามันหายแน่เลย ความน่าจะเป็นนะ ก็ตามราคา สี่ร้อย ราคา สี่ร้อย นิดๆ ลูฟี่ ร่างอะไรอะ เกียร์สี่ใช่ ก็ตามสภาพตรงสีก็ โอเค ก็น่าจะเท่านี้แหละ สำหรับ การรีวิวครั้งนี้ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าก็แล้วกัน บ๊ายบาย let's go.